ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย เช่นเคยนะครับ วันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆ แล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับ ซึ่งศาลท่านเนี่ยได้เคยตัดสินเอาไว้ คดีเนี่ยครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับ รถบรรทุกคันนี้นะครับเขารถไปจอดไว้ตรงบริเวณไหล่ทางใช่ไหมครับ รถสองคันเนี่ยซึ่ง เขาเนี่ยใช้ถนนกันมาตามปกติเนี่ยนะครับบังเอิญว่าเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันนะครับ เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็คดีนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ในเรื่องของคดีเนี่ยนะครับภรรยาครับเขามายื่นเรียกร้อง เพราะว่าพอดีว่าสามีเนี่ยเขาเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุในคดีเนี่ยนะครับเขาก็มีสิทธิตามกฎหมายนะครับ ที่จะมาเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ โจทก์นะครับภรรยาของผู้ตายนะครับ ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้ด้วยนะครับเขาเนี่ยมายื่นเรียกร้องในมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวศาลเนี่ยครับท่านเนี่ยจะ พิพากษาคดีนี้ว่าอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับ ทนายอ้อก็อยากให้มาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้นะครับ ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ เลยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น คดีนี้ครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ คดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับ มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับ ในวรรคแรกนะครับ ในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นอีกด้วยนะครับ วรรคสองนะครับ ถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้ เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วย วรรคท้ายนะครับ ถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลนั้นชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น คดีเนี่ยครับนอกจากมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วนะครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เข้ามาปรับด้วยนะครับวรรคแรกนะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าคู่สมรสต้องอยู่กินด้วยกันฉันคู่สมรสวรรคท้ายนะครับคู่สมรสต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตนข้อเท็จจริงนะครับคดีเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเลยนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับบัญญัติว่าในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุที่ได้รับอันตรายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจหรือได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกายนะครับชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำผิดของจำเลยนะครับผู้เสียหายจะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนก็ได้ ซึ่งเป็นบทบัญญัติเนี่ยที่มีเจตนารมณ์เนี่ยจะช่วยให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายในทางแพ่งนะครับได้รับความสะดวกรวดเร็วในการได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยในการดำเนินคดีแพ่งเป็นอีกคดีหนึ่งนะครับทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาเนี่ยจะได้เสร็จสิ้นไปเนี่ยในคราวเดียวกันโดยให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้จำเลยนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญาทุกประเภทที่พนักงานอัยการเนี่ยเป็นโจทก์ต่อเนื่องไปได้นะครับเพื่อให้การพิจารณาเนี่ยในคดีส่วนแพ่งเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับดังที่ปรากฏไว้ในหมายเหตุท้าย พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญาฉบับที่ ยี่สิบสี่ นะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะแม้นตามปวิอาญาเนี่ยได้มีคำอธิบายคำว่าผู้เสียหายไว้ในมาตราสองอนุสี่แล้วนะครับซึ่งบัญญัติว่าผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่น ที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา สี่ ห้า และ หก นะครับแต่ข้อความตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ที่บัญญัติให้ผู้เสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนได้นั้นเนี่ยย่อมมีความหมายในตัวว่าหมายถึงผู้ที่จะมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับจึงมีความหมายที่แตกต่างขัดกับความหมายของคำว่าผู้เสียหายนะครับซึ่งบัญญัติไว้ในมาตราสองอนุสี่นะครับการตีความคำว่าผู้เสียหายตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับจึงไม่ต้องถือตามความหมายเช่นเดียวกับมาตราสองอนุสี่นะครับทั้งนี้เป็นไปตามปวิอาญามาตราหนึ่งนะครับที่บัญญัติว่าในประมวลกฎหมายนี้ถ้าคำใดมีคำอธิบายไว้แล้วให้ถือตามความหมายดังที่ได้อธิบายไว้นะครับเว้นแต่ข้อความในตัวบทจะขัดกับคำอธิบายนั้น ดังนั้นนะครับการพิจารณาว่าผู้ใดเนี่ยจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต้องพิจารณาถึงสิทธิในทางแพ่งนะครับไม่ใช่กรณีที่จะนำความหมายของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยในทางอาญาเช่นเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยหรือผู้มีอำนาจจัดการแทนตามปวิอาญามาตราห้าอนุสองนะครับมาบังคับใช้สำหรับคดีนี้นะครับผู้ร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยมาสองส่วนนะครับคือค่าเสียหายของรถยนต์ผอนะครับและค่าขาดไร้อุปการะสำหรับความเสียหายของรถยนต์ของผอนะครับเป็นผู้เสียหายในฐานะเป็นเจ้าของรถเมื่อผอนะครับถึงแก่ความตายไปแล้วสิทธิในการเรียกค่าเสียหายเนี่ยเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทผู้ร้องนะครับเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผอพึ่งนะครับจึงใช้สิทธิ์ในฐานะทายาทเรียกค่าสินไหมทดแทนส่วนนี้ได้ และค่าขาดไร้อุปการะนั้นผู้ร้องนะครับในฐานะภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผอนะครับเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายโดยตัวนะครับของผู้ร้องเองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สี่สาม วรรคสามนะครับและมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วรรคสองนะครับผู้ร้องจึงมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนส่วนนี้ได้เช่นกันส่วนความประมาทของผอนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องนำมาประกอบดุลพินิจในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนเท่านั้นไม่ทำให้สิทธิของผู้ร้องเนี่ยที่จะขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยหมดไปคดีเนี่ยครับประชุมใหญ่ครั้งที่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบคดีเนี่ยพนักงานอัยการเนี่ยท่านยื่นฟ้องมานะครับทีเนี้ยครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยอธิบายเลยว่าคำว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับเจตนารมณ์ของมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งเนี่ยในปวิอาญานะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมเวลาตีความเนี่ยนะครับเราจะมายึดหลักของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยตามมาตราสองอนุสี่ ห้าอนุสองแล้วก็มาตราหกเนี่ยเราก็ต้องตีความเนี่ยในฐานะที่ให้ความเป็นธรรมนะครับซึ่งผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับผอเนี่ยเขาเป็นสามีของผู้ร้องนะครับผู้ร้องเนี่ยเป็นภรรยาคดีเนี่ยครับรถยนต์ของผอเนี่ยซึ่งได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยเสียหายนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ร้องเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์มายื่นร้องได้ในฐานะที่เขาเนี่ยก็คือทายาทผู้รับมรดกนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด สองเก้าหนึ่ง สามร้อย และก็สามร้อยเก้าสิบนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสส่วนข้อหาอื่นๆนะครับนอกจากเนี่ยให้การปฏิเสธในระหว่างพิจารณานะครับนางลักษมีภรรยาของนายผจญเนี่ยนะครับผู้ตายเนี่ยยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยนะครับชดใช้ค่าเสียหาย ของรถกระบะที่นายผจญขับกับค่าสินไหมทดแทนที่นายผจญเนี่ยเสียชีวิตรวมเป็นเงินเนี่ยนะครับ เก้าแสน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันเกิดเหตุเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับจำเลยนะครับให้การในคดีส่วนแพ่งขอให้ยกคำร้องศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง สามร้อย สามเก้าศูนย์ นะครับการกระทำของจำเลยเนี่ย เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้เรียงกระทงลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสจำคุกนะครับหนึ่งปีฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยกับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ นะครับจำคุกสี่ปีจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสมีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด นะครับคงจำคุกฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับจำคุกหกเดือนรวมโทษทุกกระทงนะครับเป็นจำคุกสี่ปีหกเดือนให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ผู้ร้องนะครับ หกแสน บาทค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยให้เป็นพับ พอศาลชั้นต้นท่านตัดสินมานะครับจำเลยนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีนี้ครับจำเลยนะครับเขายื่นอุทธรณ์ขึ้นมาเลยนะครับ ศาลอุทธรณ์นะครับภาคสี่เนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่ายกฟ้องโจทก์สำหรับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้าศูนย์ นะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับเอาละครับจำเลยเนี่ยโดนไปสองศาลแล้วนะครับที่ศาลท่านยกฟ้องในส่วนของ มาตรา สามเก้าศูนย์ เนี่ยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายแต่ส่วนอันอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยนะครับฎีกาขึ้นมาเลยนะครับโดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้คดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงรับฟังได้ในเบื้องต้นว่าเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับจำเลยขับรถบรรทุกสิบล้อตัวลากจูงหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองศูนย์สองสี่ อุดรธานีนะครับและตัวพ่วงบรรทุกหมายเลข เจ็ดศูนย์ สองศูนย์สองห้า อุดรธานีนะครับของบริษัทพรของแม่ขนส่งจำกัดไปจอดไว้ที่ริมถนนสายสกลนครอุดรธานีนะครับฝั่งมุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานีระหว่างหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับบริเวณบ้านดงมะไฟตำบลขมิ้นอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนะครับถนนสายสกลนครอุดรธานีเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ช่องทางเดินรถโดยสองช่องทางเดินรถเนี่ยมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุดรนะครับและสองช่องทางเดินรถมุ่งหน้าไปจังหวัดสกลนครต่อมาเนี่ยนะครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นาฬิกานะครับผู้เสียหายเนี่ยขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนกคสองสี่สองสี่สกลนครนะครับเฉี่ยวชนกับตัวพ่วงรถบรรทุกนะครับคันหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองศูนย์สองห้า อุดรธานีเป็นเหตุให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสปรากฏตามสำเนาผลการชันสูตรบาดแผลพร้อมบันทึกคำให้การเพิ่มเติมนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยจำเลยเนี่ยได้ขนย้ายรถบรรทุกเนี่ยออกไปจอดไว้ที่หน้าร้านอาหารฝั่งตรงกันข้ามแต่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวพ่วงบรรทุกได้นะครับเนื่องจากล้อรถด้านหลังนะครับฝั่งขวาเนี่ยได้รับความเสียหายจำเลยนะครับจึงจอดตัวพ่วงบรรทุกไว้ที่เกิดเหตุนะครับต่อมานะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับเกิดเหตุนะครับรถกระบะหมายเลขทะเบียนนะครับบอใบไม้ต่อเต่าห้าห้าเก้าศูนย์สกลนครมีนายผจญเนี่ยเป็นคนขับนะครับและนางน้อมเนี่ยนั่งโดยสารมาในรถเนี่ยนะครับด้วยความเร็วในช่องทางเดินรถช่องที่หนึ่งนะครับด้านซ้ายมุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานีนะครับเฉี่ยวชนกับรถคันหมายเลขทะเบียนกจแปดเจ็ด แปดสกลนครนะครับมีสิบตำรวจโทกิตติธเนศนะครับเป็นคนขับด้วยความเร็วนะครับอยู่ในช่องทางเดินรถช่องที่สองฝั่งขวามุ่งหน้าจังหวัดอุดรธานีเช่นกันนะครับทำให้รถกระบะของนายผจญนะครับเสียหลักเหวี่ยงไปชนกับตัวบรรทุกพ่วงนะครับที่จำเลยจอดไว้ในจุดเกิดเหตุนะครับส่วนรถยนต์ของสิบตำรวจโทกิติธเนศนะครับพุ่งตกลงไปในร่องกลางนะครับเป็นเหตุให้นายผจญเนี่ยนะครับนางน้อมถึงแก่ความตายนะครับสิบตำรวจโทกิติธเนศเนี่ยได้รับอันตรายแก่กาย ตามสำเนาผลการชันสูตรบาดแผลนะครับสภาพสถานที่เกิดเหตุและสภาพความเสียหายของตัวพ่วงรถบรรทุกและรถยนต์ของนายพิทักษ์และ สิบตำรวจโทกิติธเนศนะครับปรากฏตามรายงานการตรวจพิสูจน์นะครับคดีเฉี่ยวชนและภาพถ่ายหลังเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ผู้เสียหายเนี่ยจนเป็นที่พอใจแล้วตามสำเนาบันทึกตกลงชดใช้ค่าเสียหายและค่าสินไหมทดแทนไม่เกี่ยวกับคดีคดีเนี่ยครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่าผู้ร้องเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภรรยาของนายผจญเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากผู้ร้องเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เสียหายตามกฎหมายนะครับเพราะนายผจญเนี่ยผู้ตายเนี่ยมีส่วนประมาทอยู่ด้วยนายผจญเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยผู้ร้องเนี่ยจึงเข้ามาจัดการแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราห้าอนุสองเนี่ยไม่ได้นั้นศาลฎีกานะครับโดยมติที่ประชุมใหญ่เนี่ยเห็นว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง บัญญัติว่าในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ถ้าผู้เสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุที่ได้รับอันตรายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจหรือได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกายนะครับชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยผู้เสียหายเนี่ยจะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยนะครับขอให้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนก็ได้เป็นบทบัญญัติเนี่ยนะครับที่มีเจตนาเนี่ยจะช่วยให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายในทางแพ่งนะครับได้รับความสะดวกรวดเร็วในการที่จะได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีแพ่งเป็นอีกคดีหนึ่งทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับจะได้เสร็จสิ้นไปในคราวเดียวกันโดยให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยยื่นคำร้องเข้ามาในคดีอาญานะครับดังที่ปรากฏในหมายเหตุท้ายพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับความว่าเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือเนื่องจากการดำเนินคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยบัญญัติให้พนักงานอัยการเนี่ยมีเพียงอำนาจในการเรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์บางประเภทเท่านั้นผู้เสียหายนะครับซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของจำเลยเนี่ยต้องไปดำเนินคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนอื่นเนี่ยด้วยตนเองและต้องเสียค่าธรรมเนียมในการเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยอันเป็นภาระ ยิ่งขึ้นแก่ผู้เสียหายดังนั้นนะครับสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องเนี่ยขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยในคดีอาญาทุกประเภทนะครับที่พนักงานอัยการโจทก์เนี่ยต่อเนื่องไปได้นะครับเพื่อให้การพิจารณาคดีส่วนแพ่งนะครับเป็นไปด้วยความรวดเร็วรวมทั้งยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับการดำเนินคดีดังกล่าวเนี่ยเพื่อลดภาระให้แก่ผู้เสียหายนะครับจึงจำเป็นต้องตามพระราชบัญญัตินี้ดังนี้นะครับแม้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยได้มีคำอธิบายคำว่าผู้เสียหายไว้ในมาตราสองอนุสี่นะครับที่บัญญัติคำว่าผู้เสียหายหมายถึงนะครับบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งนะครับรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังที่บัญญัติไว้ในมาตราสี่ ห้า และหกนะครับแต่ข้อความตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับที่บัญญัติให้ผู้เสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้นั้นย่อมมีความหมายอยู่ในตัวว่าหมายถึงผู้มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับจึงมีความหมายที่แตกต่างขัดกับความหมาย ของผู้เสียหายที่บัญญัติไว้ในมาตราสองอนุสี่นะครับการตีความคำว่าผู้เสียหายตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งเนี่ยจึงต้องไม่ถือตามความหมายเช่นเดียวกับมาตราสองอนุสี่นะครับทั้งนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งนะครับที่บัญญัติว่าในประมวลกฎหมายนี้ถ้ามีคำใดนะครับมีคำอธิบายไว้แล้วให้ถือตามความหมายดังที่ได้อธิบายไว้เว้นแต่ข้อความนะครับในตัวบทจะขัดกับคำอธิบายนั้นดังนั้นนะครับการพิจารณาว่าผู้ใดเนี่ยจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต้องพิจารณาจากสิทธิ์ในทางแพ่งไม่ใช่กรณีที่จะนำความหมายของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยในคดีอาญาเนี่ยเช่นเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยหรือผู้มีอำนาจจัดการแทนเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราห้าอนุสองนะครับมาใช้บังคับสำหรับคดีนี้นะครับผู้ร้องเนี่ยเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยมาสองส่วนนะครับคือค่าเสียหายของรถยนต์ของนายผจญนะครับและค่าที่ผู้ร้องเนี่ยขาดไร้อุปการะสำหรับค่าเสียหายของรถยนต์เนี่ยนายผจญเนี่ยเป็นผู้เสียหายในฐานะเจ้าของรถเมื่อนายผจญเนี่ยนะครับถึงแก่ความตายไปแล้วสิทธิในการเรียกค่าเสียหายนะครับเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทผู้ร้องนะครับเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายผจญจึงมีสิทธิ์ในฐานะทายาทเรียกค่าสินไหมทดแทนส่วนนี้ได้นะครับและค่าขาดไร้อุปการะนั้นผู้ร้องนะครับในฐานะภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายผจญนะครับเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายโดยตัวของผู้ร้องเองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สี่สาม วรรคสามนะครับและมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วรรคสองผู้ร้องนะครับจึงมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนส่วนนี้ได้เช่นกันส่วนความประมาทของนายผจญนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่จะนำมาใช้ประกอบดุลพินิจในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนเท่านั้นไม่ทำให้สิทธิของผู้ร้องเนี่ยที่จะขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหมดไป ฎีกาของจำเลยนะครับข้อนี้ฟังไม่ขึ้นเช่นกันพิพากษาแก้เป็นว่า ความผิดนะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสจำคุกหกเดือนและฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยจำคุกสองปีจำเลยให้การรับสารภาพฐานกระทำ โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสมีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกสามเดือนรวมจำคุกสองปีสามเดือนนะครับกับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ผู้ร้องนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินจำนวนดังกล่าวนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้ร้องนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ค่าฤชาธรรมเนียมนะครับให้เป็นพับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยอธิบายมาเลยนะครับเรื่องตั้งแต่ คำว่าผู้เสียหายเลยนะครับภรรยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ขาดไร้อุปการะเลยนะครับเพราะว่าสามีเนี่ยเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการที่ผู้ร้องเนี่ยนะครับ เขามายื่นเนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยได้นำหลักกฎหมายดีๆแล้วก็นำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ครับถ้าสมมุติยังเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ มีเพื่อนหรือมีญาตินะครับซึ่งประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วคนที่ถูกรถชนเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วเขาเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือว่าในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือว่าคดีของเขาเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ผู้เสียหายนะครับซึ่งถูกรถชนเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเพื่อที่จะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปส่วนคนที่ ขับรถไปชนเขาโดยประมาทนะครับท่านเนี่ยขับรถไปชนคนอื่นนะครับแล้วท่านรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทใช่ไหมครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาผู้เสียหายเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับขอให้ผ่านพ้นเนี่ยวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยนำหลักกฎหมายดีๆนำ คำพิพากษาศาลฎีกาดีๆแล้วก็เอาข้อคิดดีๆมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการนี้ครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ